วันนี้อยู่กับรายการเบียวเกมกันนะครับ อ่า วันนี้จะมาเล่นเกม Subway เวอร์ชันธนูใบไม้ผลิ อ่า หรือว่ามันจะมีดนตรีแตกต่างกันเหมือนปกตินะครับ ผมจะเก็บเงินให้ถึงพันก่อนที่ผมจะตายนะครับ อ่า เติมตัว พี แม่เหล็กดูดขี้ บ้าไม่ใช่รถ เป็นยังไงเฮ้อเกือบตายไหมอะ เกือบตายไหมอะ อ่าอักษรหนึ่งเอโอ้โห <coughs> ยามไล่ตาม กระโดดข้ามถังขยะ
อยากจะเก็บดาวมากองให้เธอไว้
ได้แล้วครับเก็บดาวมาหนึ่ง เก็บดาวได้มาหนึ่ง มาหนึ่งดวง ที ครบ ยังไม่ครบเลยว่ะ เหลืออีกแค่อักษรสุดท้ายแล้ว สเปรย์ติดหลัง ชาวบ้านจะเดือดร้อนหรือเปล่า นะ เสียงผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมอมลูกอมอยู่ครับ เสียงเรือก็เลยเสียงแปลกๆนี่ เฮส เย่กูได้กล่องปริศนา กระโดดข้าม ข้ามข้ามโอ้ยเกือบตายไหมเนี่ย เฮ้ยเกือบตาย กระโดดกระโดด กระโดด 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 รองเท้าข้ามหัว ข้ามหัวรถไฟ ข้ามหัวใครก็ได้ โอ้โห เกือบตายไหม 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 โอ้โห เลย เลยรองเท้า เสียงก๊อกก๊อกก็คือผม ผมเคี้ยวลูกอมอยู่
อยากจะเก็บดาวมา
เก็บดาวมาหนึ่งดวงอีก สเปรย์ <coughs> สเปรย์ติดหลัง เอายังไงวะ เกิดใหม่ สเก็ตดอก สเก็ตดอกก็คือโล่ป้องกัน แม่เหล็ก ตัว ฮ่าฮ่าฮ่า อย่า อย่าตายก่อนถึงจะได้เงินพัน โห ไม่ได้รองเท้า โอ้โห ถึงพันแล้ว โอ้โห ตายเฉย กองปริศนามีอะไร เพชรทอง กุญแจเกิดใหม่ วันจบไปแล้วครับ